สวัสดีครับ อ่า นี่มา อ่า เราจะมาเอา อ่า ข้าวให้แมวครับ แต่ให้กับปลากระป๋องครับ เพราะว่า มีทั้งแมวทั้งหมาอยู่นี่ครับ ก็เลยต้องเอากับปลากระป๋องให้หน่อยครับ นี่ครับ ก็เลย อ่า ซาวข้าวกับปลากระป๋องให้แมวครับอันนี้ครับ แล้วก็ อ่า มีหมาอยู่สองตัวด้วยครับ แมวหกตัวครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะให้ ให้ดูครับ เอาเนี่ยครับ นี่ครับ อ่า หมาที่เขามาทิ้งนะครับ แล้วก็ตอนนี้อยู่นี่ครับ อ่า เนี่ยครับ เนี่ย ไอ้บุญทิ้งครับ ตั้งชื่อบุญทิ้งครับ เนี่ยครับ อ่า นี่ครับ อ่า เอารอครับ เขาอยู่กับแมวได้ครับ เขาเล่นกับแมวตลอดครับ นี่ครับ ให้ ให้ เอฟ ซี เอฟ ซี ได้ดูครับเนี่ยนะ อ่า นี่แม่ครับ แม่ส้มครับ แล้วก็ตอนน้องเขาทิ้งมาเหมือนกันครับเนี่ย บุญรอดครับ โดนหมาอีกฝูงหนึ่งก็จะกัดครับเนี่ย เนี่ยบุญรอดครับ เนี่ยไอ้ดื้อครับ เนี่ยไอ้ดื้อครับ เนี่ยน้องมันครับ น้องมัน เนี่ยครับ อ่า อีกตัวนึงก็มาไปอยู่ไหนตอนนี้ครับ ตอนนี้แมวอยู่ที่ผมนะ หกตัวครับตอนนี้ครับ รวมทั้งแม่ทั้งทั้งแม่ส้มนะครับ นะครับ อ่าครับนี่ครับกำลังเอาปลากระป๋องซาวให้แมวครับ ให้เท่าที่มีครับ วันไหนมีเงินก็ ซื้ออาหารให้ครับ วันไหนก็ ซื้อไม่ทันก็ต้องให้ปลากระปักปลากระป๋องครับ เห็นโดนครับ มัน ไม่มีใครเลี้ยงไงครับ คืออยู่นี่ครับ มันไม่ไปมั่วกับที่อื่นครับ ให้เป็นให้ เอฟ ซี ได้ดูครับเนี่ย หกตัวครับ แล้วก็หมาสอง ได้บุญครับ เลี้ยงไว้ครับ ไม่ใช่ผิดอะไร ไม่เสียหายอะไรครับ เลี้ยงไว้ครับนะ นี่ครับ ให้กินกับปลากระป๋องมาแล้วครับ วันนี้ ต้องแบ่งให้ครับ เดี๋ยวทิ้ง ของจริงอยู่นอกไปด้วย ไปเดินเดินเนาะ ไปกินกับน้องไปเนาะ กินกับน้องไป มา ทิ้งมาทิ้งมา นะครับ อ่า แม่จะให้ลูกกินให้อิ่มก่อนครับ แล้วก็ พอลูกอิ่มก็แม่กินต่อครับ เหลือเท่าไหร่ก็เป็นแม่ครับ อ่าเนี่ย นี่ก็ให้สองตัวนี้ต่อครับ เนี่ย อ่านี่นะครับน้องก็ ของชุดที่ว่าหมวกแดงเขาอยู่ครับฐานหมวกไอ้หมวกแดงอยู่ครับเนี่ย ก็เข้ามาอยู่ที่ผมครับในนี้ของเขาทิ้งมาครับ ก็มาอยู่นี่ครับตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับ อันนี้โตแล้วครับ เนี่ย อันนี้ไม่กินนะเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวเขาไปกินนั่นเดี๋ยวกวนครับเดี๋ยวไม่ใช่ แต่แม่เขาเนี่ยจะให้ลูกเขากินให้อิ่มก่อนครับแล้วก็เขาจะไปกินนะครับเขาจะไม่แย่งลูกครับ ครับก็ก็ ยังไงก็ ช่วย กดติดตาม ในช่องผมด้วยนะครับครับ